ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มี บุญทั้งหลาย สามัคคีมีรสอันสุดสวย ย่อมอำนวยสรรพกิจสมิทผล สามัคคีมีอยู่ในหมู่คน จักบันดลความสุขสนุกสบาย ขออนุโมทนาสาธุการกับบริษัทสามยอด มิตรชู โดยการนำของเจ๊เกียวและเพื่อนๆ จำนวนเยอะมากมายก่ายกองเลย นอกนั้นก็ ไม่ว่าจะเป็นเจ๊นกแก้ว ลูกหลานเจ๊นกเกี้ยวไม่ว่าจะเป็น ลูกหลาน ของพ่อทวี ไม่ว่าจะเป็น โยมสมใจก็ดี แม่ค้าสมใจ ร่วมเป็นเจ้าภาพ เกี่ยวกับเรื่องของบะจ่าง บะจ่างจำนวนมาก ที่จะมอบให้กับ ท่านที่มาร่วมงาน วันเชงเม้งดังกล่าว ขอความตั้งใจของท่านจงมาเกิดมี กับบุพการีชน ผู้จากไปอย่างมีกำหนดกรรม ไม่ว่าจะเป็นอากงอาม่าปู่ย่าตายาย ที่ตั้งใจมาร่วมในงานวันเชงเม้งของวัดไตรมิตรวิทยารามของเรา มาแล้วต้องสุขใจ มาแล้วต้องสบายใจ มาแล้วต้องผาสุก ทำอะไรก็ได้รับการต้อนรับอย่างดี ได้รับการแนะนำอย่างดี และได้รับ ผลก็คือว่า สามารถ สร้างบุญกุศลให้กับบุพการีชนผู้จากไปอย่างมีกำหนดกรรม รับประทานอาหารแล้วกลับได้ อนุโมทนาสาธุ บริษัทสามยอด และก็สำคัญที่สุดก็คือว่า สมใจเกี๊ยวกุ้งเจ๊ใจเกี๊ยวกุ้ง ทำเกี๊ยวกุ้งอร่อยมากเลย ทำบะจ่างสุดยอด ทำขนมต่างๆทำอาหารต่างสุดยอด ต้องขออนุโมทนาสาธุการเป็นที่ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังเงินทองไหลมาไม่ช้า